ขณะนี้นะครับ เรากำลังล่าหนูอยู่ ขุดโดยพี่ตาลนะครับ ตาล ตาล โอ้ อันนี้ขุดโดยตาลนะครับ อ่ะ ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดหนักมากนะครับ ลงทุนมากเลย นี่ก็เป็นไอเตอร์นะครับ แล้วก็ซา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  อันนี้ก็มาซ่านะครับ ส่วนตรงนู้น อาจารย์ใหญ่ครับ ไอ้โชค อาจารย์ใหญ่ของเรา ตอนนี้กำลังถล่มหนูครับ น่าจะเป็นหนูเล็ก หนูขี้ดำหรือหนูขัวนะครับ ตอนนี้ หนึ่ง เอาเลย สอง กำลังทำการจัดการอยู่ครับ น่าจะขุดทะลุกันนะครับ แต่คงใช้เวลายาวไกล น่าจะไม่ไหว นี่อาจารย์โชคหาทำเลแล้วนะครับ อันนี้ครับไอเตอร์ครับ เตอร์ก็จะเอารูนี้ เตอร์ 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 เตอร์ก็จะเล่นรูนี้นะครับ เอาแล้วไอเตอร์ เตอร์น้อย โอ้ ส่วนซ่าทำอะไรเนี่ย อันนี้ไอเตอร์เล่นรูนี้ครับ จารย์โชค จารย์โชคเล่นรูนี้ โอ้ นางตาล โอ้ ตาลเล่นรูนี้นะครับ นางตาลเล่นรูนี้ แล้วซ่าไปไหน ซ่าไปนอนพักแล้วมั้ง มาซ่าเนี่ย ไปไหนแล้ว โอ้ นี่ไงครับ ตากำลังหาอยู่ ว่ามีช่องทะลุมาที่ไหนไหม โอ้ มันโหดมากครับ อาจารย์โชคมาเช็คความเรียบร้อยครับ เป็นยังไงเรา น่าจะไหวไหม มันโหดจัด คงไม่ไหว